พอโบสถ์เพิ่น อันป้าๆลุงๆก็อันนี้เดี๋ยวนี้ทานกันแล้วแล้วเราลงมานี่เพิ่นว่าฟังไปแต่เด้อ กินข้าวก่อนเนาะ อันนั้นโบสถ์ทางพุ่นอันทางหั้นเราคงบ่ได้เดินไปหรอกเพื่อนเราถ่ายอยู่จุดเดียว เพราะว่า เราถ่ายอยู่จุดเดียวเราบ่ได้เดินไปดอก อันนี้เนี่ยเราเข้าไปใน ทางพุ่นถ้าจะเป็นโบสถ์ทางพุ่นนะเออทางพุ่นถ้าเป็นวิหารคือว่าเป็นโบสถ์บ่ฮู้นะถ้าจะบนโบสถ์นะทางหน้าพุ่นน่ะอันนี้ถ้าจะเป็นวิหารเพิ่นเพิ่นกำลังไปกินข้าวกันอยู่เพื่อนๆ เราจะกรวดน้ำกันเด้อ สาธุ ทุกคนเด้อเพื่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ วันนี้ข้าพเจ้านางสนอง ศิริมา ได้มีโอกาสมาทำบุญ พระป่าสมทบ สร้าง หันห่อระฆังกับเพิ่น ลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกได้ทำในวันนี้นะ ข้าพเจ้านางสนอง ศิริมา ขอฝากแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางไปเด้อให้ไปฮอดไปถึงเด้อ บุญกุศลที่เดี๋ยวนี้ลูกขอให้ครอบครัวของข้า พเจ้า นางสนอง ศิริมา ลูกหลานของข้าพเจ้าทุกผู้ทุกคนญาติพี่น้องของข้าพเจ้าทุกคน อันที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อนฝูงของข้าพเจ้า ทุกผู้ทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญเด้อขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า มีแต่ความร่มเย็น ข้าพเจ้านางสนอง ศิริมาขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เทวดาทุกพระองค์พระอินทร์พระพรหม พระยมราช ให้นางฟ้านางสวรรค์ ให้เทวดาประจำตัวข้าพเจ้านางสนอง ศิริมา แล้วก็ให้ แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อเทียนวรรณรุ่ง ผสมศิริมาแม่แห้งศิริมาแม่ตอบศิริมา ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลกันเด้ออีป้อถ้าได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ขอให้ ถ้าอยู่ที่ทุกข์ก็ให้พ้นทุกข์ถ้าอยู่ที่สุขก็ให้สุขสุขยิ่งยิ่งกันไปเด้อพ่อแม่ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้านางสนอง ศิริมา ทั้งที่เป็นมนุษย์ ทั้งที่เป็นคน ทั้งที่เป็นโลกวิญญาณ ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลกับข้าพเจ้าเด้อนางสนอง ศิริมา ถ้าท่านอยู่ที่ทุกข์ก็ให้พ้นทุกข์เจ้า ถ้าอยู่ที่สุขก็ให้สุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อเจ้ากรรมนายเวรเฮ้ย ข้าขออุทิศส่วนบุญให้ เจ้าบุญนายบุญ เจ้าเกณฑ์ชะตา ให้แม่เกิดแม่กาย ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัด บันเด่นนี้ และให้ เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่ในวัดบ้าน เด่นนี่เนอลูกหลานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ถ้าได้รับส่วนบุญส่วนกุศลถ้าคน อยู่ที่ทุกข์ก็ให้พ้นทุกข์อยู่ที่สุขก็ให้สุขสุขยิ่งไปให้ปรับภพภูมิ ในตามแต่ละ ทุกท่านเด้อ แล้วก็ขออวยพรให้ ลูกหลานปี67ตลอดชีวิตของลูกหลานให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ขออุทิศส่วนบุญให้ เจ้าที่เจ้าทางบ้านของข้าพเจ้าบ้านเลขที่41ให้พี่ปุญญาพี่บานพี่เหียน ให้เจ้าที่เจ้าทาง ให้แม่นางธรณี ที่ปกปักรักษาบ้านของข้าพเจ้า บ้านเลขที่41ให้น้องนำโชคน้องโชคลาภน้องแมวเด้อลูกแมวน้องนำโชคน้องโชคลาภน้องเรียกทรัพย์น้องเงินทาง น้องเงินทอง ให้เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี ขอให้พึกพินดิน ให้ลูกให้หลานอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ถ้าลูก ทำอย่างไป ก็ขอให้มีสติ ในการทำงานทำหยังกระจ่างกับชีวิตเฮานี่ สาธุสาธุ เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้านางสนองมาหาเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ บ่ว่าเป็นคนบ่ว่าเป็นโลกวิญญาณ ทั้งที่ รู้ ทั้งที่บ่รู้เด้อ ถ้าได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญอวยพรให้ลูกให้หลานบ้างเด้อ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสาธุสาธุ